หนังสือร้อยปีรอยเท้ายาย พระเผด็จ ทัตตชีโว ศีล สมาธิ ปัญญา หลักการฝึกคุณธรรมของคุณยาย พระธรรมเทศนาโดย พระภาวนาวิริยคุณ หลวงพ่อทัตตชีโว แสดงในพิธีบำเพ็ญกุศล คุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง วันอาทิตย์ที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2544 ขอกราบนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นบรมครูของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง เจริญพรลูกหลานคุณยาย ผู้เป็นยอดนักสร้างบารมีทุกๆคน วันนี้หลวงพ่อขอรับหน้าที่จากหมู่คณะ มากล่าวสรรเสริญคุณความดีของคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงของพวกเรา เพราะว่าพวกเราทั้งหลายที่มาวัดในภายหลัง หรือมาวัดเมื่อคุณยายยังแข็งแรงอยู่ ย่อมได้เคยพบเคยเห็น เคยฟังคำสั่งสอนของคุณยายมาก่อน ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นส่วนที่เรียกว่าวิธีการ แต่ว่าคำสอนของคุณยายในส่วนที่เป็นหลักการนั้น บางทีพวกเราไม่ทราบ เมื่อไม่ทราบในส่วนที่เป็นหลักการ เวลานำไปประพฤติปฏิบัติตาม บางทีอาจจะคลาดเคลื่อนไป ด้วยเหตุนี้เพื่อให้พวกเราทั้งหลาย ซึ่งทั้งรัก เคารพ บูชา เทิดทูนคุณยาย ได้ประโยชน์จากการที่มาเป็นลูกศิษย์คุณยาย มาแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อคุณยายในครั้งนี้ได้เต็มที่ หลวงพ่อจึงขอนำหลักการฝึกฝนตนเองของคุณยาย มาชี้แจงแสดงให้พวกเราฟัง แต่ว่านอกจากส่วนที่เป็นวิธีการหรือคำสอน ซึ่งเป็นรายละเอียดต่างๆ ที่พวกเราเคยได้ยินจากคุณยายโดยตรงบ้าง จากหลวงพี่ จากพระอาจารย์หลายๆรูป ที่ได้หมุนเวียนกันมาเล่าเรื่อง วิธีการอบรมของคุณยายบ้าง ซึ่งท่านได้รับได้โดนขนาบมาโดยตรงนำมาเล่าให้พวกเราฟังเป็นระยะระยะตลอดมาแล้ว ครั้งนี้หลวงพ่อ จะนำเรื่องเหล่านั้นมาประมวลรวมกัน ชี้เป็นประเด็นประเด็น เป็นหลักการสร้างคนดีของคุณยายเอาไว้ด้วย ต่อไปภายหน้า เมื่อเราทราบหลักการดีแล้ว จะง่ายต่อการนำความรู้นั้นไปขยายความ ทั้งประยุกต์สอนตัวเอง และสอนลูกหลาน ให้เข้าใจลุ่มลึกยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะนอกจากพวกเราจะได้ประโยชน์เต็มที่แล้ว คุณยายท่านจะได้ชื่นใจ ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกด้วยว่า ลูกหลานของท่านทั้งเก่งทั้งดี ทั้งฉลาดเฉลียวครบเครื่อง สมเป็นลูกศิษย์ของท่านจริงๆ